สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่าน มืดตึ๊ดตือเลยใช่ไหมครับ โอเค ตั้งใจมาหาที่มืดๆเพื่อจะมารีวิวไฟฉายนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นไฟฉายของที่เขาโฆษณาว่า ไฟฉายแรงสูงนะครับ ที่ประกาศขายอยู่ในเฟซนะครับ เจ้าปัญหาที่ผมรีวิวมา 3 ครั้งแล้วนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะดับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดอันที่ 150 บาทนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะฮะ โอเค อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เปิดทีเดียวคู่เลยนะครับ โอเค ซ้ายคือไฟฉาย 150 บาท ขวาคือไฟฉายที่บอกว่าไฟแรงสูง 300 กว่าบาทนะครับ อ่ะ ให้ท่านผู้ชม ให้ท่านสมาชิกตัดสินใจดูกันเอาเองนะครับ ว่าอันไหนสว่างกว่า อันไหนไม่สว่าง ว่าไงครับ ท่านคิดว่ายังไง อันขวามือที่บอกว่าไฟแรงสูงเนี่ยนะครับ ปรับไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้สว่างสุดของเขาละนะครับ นะ ลองมาดู 100 กว่าบาท 100 กว่าบาทครับ นี่ครับ 150 บาทนะครับ 390 150 390 โอเคนะครับ สวัสดีครับ